แล้วท่านรองฮะแล้วถ้าเกิดมองในมุมภาพกว้างเลยนะคนทั่วไปคนเดินทางทั่วโลกเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
โอกาสจากนี้ไประหว่างไทยกับซัปโปโรเนี่ยถ้าลองมาโอกาสเห็นขนาดมันยิ่งใหญ่ขนาดไหนครับ
โอ้ผมอยู่ญี่ปุ่นมานานนะแล้วก็บอกว่าคนที่เนี่ย รอเที่ยวบินจากการบินไทยบินไปเมืองไทยมากว่าสิบปีเพราะฉะนั้นในในเบื้องต้นเนี่ยการบินไทยก็เปิดแล้วสี่เที่ยวบินต่อสัปดาห์
อ๋อ ตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะ
ตั้งแต่สามสิบเอ็ดตุลาที่ผ่านมา
โอ้มองในแง่ตัวเลขครับท่านรองครับทั้งจำนวนนักท่องเที่ยวจากนี้ไป
ครับ
หลังจากเราเปิดเที่ยวบินตรงมาตั้งแต่ตุลาปีที่แล้ว
ครับ
นะฮะถ้าลองคาดหวังตัวเลขไว้ขนาดไหนทั้งจำนวนแล้วก็รายได้ครับ
ปีที่แล้วเนี่ยนักท่องเที่ยวญี่ปุ่นเนี่ยประมาณหนึ่งล้านสามแสนเจ็ดหมื่นคน
คือทั้งทั้งประเทศเขาใช่ไหมฮะที่มาเที่ยวเมืองไทย
ทั้งทั้งประเทศเขา เพราะนั้นพอปีนี้เราเรามาเปิดเที่ยวบินที่นี่เนี่ยผมว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยเราจะได้นักท่องเที่ยวจากซัปโปโรที่เพิ่มจากเดิมเนี่ยที่ไปเมืองบางส่วนก็ไปเมืองไทยอยู่แล้วเนี่ยเราจะมีส่วนหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมาที่เพราะเที่ยวบินตรงเนี่ยผมว่าถ้าเราเปิด
ครับ
daily ได้เนี่ยอย่างน้อยนักท่องเที่ยวที่จะเพิ่มขึ้นมาเนี่ยอย่างน้อยอีกแสนคน
เฉพาะที่ได้จาก Hokkaido ซัปโปโรเนี่ยนะครับโอ
บิน จะจะ Hokkaido อย่างเดียวซัปโปโรอย่างเดียวเพราะนั้นเนี่ยผมก็คิดว่า
้
ในอนาคตตลาดญี่ปุ่นเนี่ยซึ่งเป็นตลาดใหญ่ตลาดสำคัญตลาดมีคุณภาพเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นอย่างเยอะอย่างมากเลย
ครับ
ผมว่าในปีสิ้นปีห้าหกเนี่ยนักท่องเที่ยวจากญี่ปุ่นไปเมืองไทยเนี่ยอย่างต่ำๆก็ล้านห้าน่ะผมว่าเกินอยู่ละ
อ๋อครับ
เพราะเป็นเป็นเป็นตัวเลขสำคัญที่จะ support ให้ให้ให้รายได้ของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นนักท่องเที่ยวในปีปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่รัฐบาลตั้งไว้ว่าต้องสองล้านล้านบาทเนี่ยได้แน่นอน
ทะลุเป้าแน่นอน
ทะลุเป้าแน่นอน
อ๋อ
และตัวเลขออกมาดีมากปีที่แล้วเนี่ย
ครับ
นักท่องเที่ยวเนี่ยยี่สิบสองล้านกว่า เพราะฉะนั้นผมก็มองในในแง่บวกปีนี้ถ้าเหตุการณ์ของบ้านเมืองเราแหมมีความน่าอยู่มีความสุขสบายแบบนี้ผมว่าปีหน้าที่เราตั้งไว้
อ๋อ
ยี่สิบสี่จุดห้า เนี่ย
อาจจะถึงสามสิบล้าน
ยี่สิบห้า ล้านได้
<laughs> ยี่สิบห้าล้าน ยิ่งเราทำ Universal Design นะรอฮะมีอาร์เป็นสถาปัตย์ทุกแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยผมว่า
โอ้โห กลุ่มกลุ่มเนี้ย
เผลอๆจะทะลุเป้าไปไกลเลยนะฮะ
กลุ่มเนี้ยกลุ่มเนี้ยจะเป็นตัวที่เพิ่มเพิ่มตัวเลข
เออ
ไม่เฉพาะญี่ปุ่น
ครับใช่ใช่ใช่
จีนเกาหลีเพราะประเทศที่มีมีมีคนพิการเนี่ยเขาก็อยากคนพิยุโรปก็อยากจะมามันทุกคนก็อยากมาเที่ยวเมืองไทยเพราะว่าคนพิการหรือคนสูงอายุก็มาได้
ยุโรปอย่างเงี้ยเอออเมริกาเงี้ย ครับ
แล้วก็มาทีอย่างที่บอกเนี่ยมาคนเดียวไม่ได้อยู่แล้วอย่างน้อยมาทีเป็นแพ็คสี่คนห้าคนเพราะฉะนั้นผมว่ารายได้ที่ตั้งไว้สองล้านล้านนี่
เออ ครับ อาจจะน้อยไป <laughs> ไม่ไกล
ไม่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 ไกลเลยไม่ไกลเลยใกล้ๆเลยใกล้ๆใกล้แค่เอื้อมเลย
อ๋อ เทศกาลหิมะซัปโปโรมาแล้วมาเห็นแล้วก็มีความสุขดีนะฮะท่านรองครับ
มีความสุขครับครับ
โดยเฉพาะเมืองไทยเป็นเมืองร้อนนานๆมาเจอหิมะก็ตื่นเต้นสนุกสนานดี
โอ้มีความสุขมากเลยเย็นสบาย
แล้วไม่เฉพาะคนต่างชาตินะรู้สึกว่าคนญี่ปุ่นเขาก็ชอบมาเนี่ยเด็กๆเนี่ยมาเงี้ยเด็กๆมาเยอะเลย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันเนี่ยน่ารักเลยเห็นไหมเนี่ยเด็กๆเนี่ยเนี่ยเนี่ยน่ารักเห็นไหมเนี่ยเนี่ย
<laughs>
เด็กมาเที่ยวกันเยอะมากเลยเนี่ยเนี่ยดูสิเอ
ใช่ <laughs>
อเนี่ยเนี่ยดิ สนุก
<laughs> สนุกชอบ
สนุกมากเลยสนุกมากเลยมั้ย
เด็กๆชอบเลยนี่มีมาโอ้โรงเรียนเขาจัดมาเยอะเลยนะ
เนี่ย เห็นไหม โรงเรียนเขาจัดมาเพราะว่า
เหมือนกับเป็นทัศนศึกษาเลยโรงเรียนใช่เหรอใช่
เขาเขาจะเขาจะให้ให้ให้ความรู้กับเด็กๆอ่ะ
อ๋อ
ผมว่าการที่ให้เด็กๆได้เห็นแหล่งท่องเที่ยวหรือว่าได้ได้มาร่วมงานอะไรหลายๆอย่างเนี่ย ทำให้เกิดมีความภูมิใจในความเป็นคนญี่ปุ่น
ครับ
เขามีความภาคภูมิใจในความเป็นญี่ปุ่นเขาเขาจะรักประเทศเขามัน
อ๋อ
ตามแหล่งท่องเที่ยวตามวัดต่างๆไปดูได้เลยทุกแห่งเนี่ยเด็กๆจะถูกพามามาดูวัดดูพิพิธภัณฑ์ดูอะไรเพราะนั้นเพราะนั้น ค่าค่านิยมของการรักชาติเนี่ยจะที่นี่จะสูง
ครับ
ครับ
ท่านรองครับแล้วที่ญี่ปุ่นหรือแม้แต่ที่นี่ซัปโปโรเนี่ยเรื่องอาหารการกินเป็นไงบ้างครับ
ผมว่าที่นี่ซัปโปโรจะมีชื่อเรื่องของอาหารทะเลแล้วก็เรื่องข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 องเนื้อสัตว์ นะครับแต่ว่าในหน้าร้อนเนี่ยเขาปลูกผักผลไม้ที่มีคุณภาพดีมากอันที่หนึ่ง
อ๋อ เขาเป็นเมืองเกษตรเหมือนกับประเทศไทยนะครับที่
มันเกษตรมันเกษตรเรื่องเรื่องนมเรื่องเนยมีชื่อบ้างเพราะฉะนั้นคนที่มาซัปโปโรเนี่ยจะซื้อซื้อช็อกโกแลตกันที่นี่มีชื่อเรื่องของของช็อกโกแลต
Hokkaido นะฮะ อ๋อ อ๋อ อ๋อฮะ
จะดังมากเพราะ ผลิตภัณฑ์ที่มาทำมาจากนมเนี่ยจะมีชื่อเสียงมาก
ครับ ได้ข่าวว่าท่านรองประกิตเนี่ยโอ้โหเป็น พลังผักตัวจริงเลย
ก็จริงๆแล้วเป็นคนที่แบบ ดูแลสุขภาพตัวเองนะ
แล้วท่านรองนี่ทานมังสวิรัติเลยใช่ไหมฮะ
ทานทานมาปีที่สิบเอ็ดละ
ยังไงฮะ
ก็คือหมายถึงว่าบางคนก็ถามว่าทำไมต้องทานมังสวิรัติ
ครับ
ผมบอกจริงๆแล้วเราไม่มีอะไรหรอกเพื่อสุขภาพผมมองว่าคนเราถ้าเราดูแลเรื่องอาหารการกินที่ดีเนี่ยนะฮะ
อ๋อ
ก็เหมือนที่ฝรั่งบอกว่า you are what you eat คุณกินอะไรคุณก็เป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นผมก็รู้สึกว่าการทานผักผลไม้หรือสิ่งที่มีประโยชน์กับร่างกายเนี่ยมันทำให้ร่างกายเราแข็งแรงผมก็ผมก็ทดลองมาปีนี้ปีที่สิบเอ็ดแล้วผมก็มีความรู้สึกว่าสุขภาพผมดีขึ้นนะครับผมไม่ทานสัตว์เนื้อสัตว์เลย
อ๋อ อ๋อ ครับ
แต่ผมก็จะยอมทานเนื้อปลาบ้างกรณีที่จำเป็นแต่ถ้าเกิดเลี่ยงได้ก็จะเลี่ยง
ครับ
แล้วผมก็จะทานผักผลไม้แทนทานข้าวกล้องนะครับ
อ๋อ
ทานนมถั่วเหลืองทุกวันใส่งาดำจมูกข้าวสาลีถามว่าเวลาเดินทางเนี่ยทำอย่างไรผมก็เตรียมมาบางส่วนที่ผมมีเตรียมได้และขณะเดียวกันเวลาเราไปตามเมืองต่างๆเนี่ยมันทุกเมืองก็มีผักผลไม้ให้เราทานอยู่แล้วมันชีวิตส่วนตัวในการเดินทางไปต่างจังหวัดหรือไปทั่วโลกเนี่ยก็ไม่มีปัญหาอะไรก็ก็สามารถทำตัวได้ปกติมาอยู่เมืองไทย
อ๋อ นะฮะ ครับแต่ย้อนไปแล้วญี่ปุ่นเนี่ยเรื่องอาหารการกินก็คล้ายๆเมืองไทยเหมือนกันนะครับ
ครับ คล้ายๆเมืองไทย
แล้วคนไทยจะคุ้นกับอาหารญี่ปุ่นอยู่แล้ว
คุ้นอาหารญี่ปุ่นเพราะอย่างอย่างเมื่อเช้าเนี่ยก็ทานผักผักผลไม้เสร็จก็ทานมิโซะซุปซึ่งทำจากถั่วเหลืองมีประโยชน์บ้าง
อ่า อ๋อ
ก็ใส่สาหร่ายทะเล
ครับ
ใส่เต้าหู้ใส่ผักใส่อะไรเราก็ได้อาหารโปรตีนทุกทบครบหมดเพราะฉะนั้นก็คิดว่าก็อยากให้คุณกฤษณะเองนะก็แข็งแรงดีและหน้าตาสดใสมากเนี่ย
อ๋อ ครับ
ถ้ามาทานของที่เป็นประโยชน์กับร่างกายเนี่ย
ครับ
ร่างกายเราจะแข็งแรงขึ้นสิ่งสำคัญผมว่านะ
อ๋อ
การที่เราไม่ทานเนื้อสัตว์เนี่ย จิตใจเราก็จะดีขึ้นนะผมมีความรู้สึกตัวเองเนี่ยรู้สึกว่า
อ๋อ แล้วฮะ
เอ่อหลายสิ่งหลายอย่างที่มนุษย์เรา ไม่พึงกระทำเนี่ยเราก็จะไม่ทำ มันผมว่าการที่เราไม่ไม่เบียดเบียนสัตว์แล้วก็มาให้ความสำคัญกับดูแลสุขภาพโดยการทานผักผลไม้ทานสิ่งที่เป็นประโยชน์กับร่างกายเนี่ยร่างกายเราก็แข็งแรง
อ๋อ ครับ
จิตใจเราก็มีความสุขด้วยครับ
อ๋อทีมงานเนี่ยทำให้แลดูอ่อนกว่าวัยดูท่านรองปีนี้ปีนี้ก็เห็นข่าวว่าใกล้จะเกษียณแล้วนะท่านรองฮะ
เกษียณแล้วอีกไม่กี่เดือนเนี่ยเกษียณแล้วอีกเกษียณแล้ว
โอ้ แต่ดูฮะเพราะมังสวิรัติทำให้ยังเปล่งปลั่งเสมอเลย
ครับ
นะฮะเอ๊ะตอนนี้ไปไหนมาไหนนี่เห็นบอกดีท่านรองต้องเอาผักปั่นเอาอะไรผักผลไม้ไปเองเลยนะฮะ
อ๋อคืออย่างนี้ อยู่บ้านเนี่ยจะทานผักปั่นทางผลไม้ปั่นตลอดไปหารเช้านะ
ครับ
พอเดินทางเนี่ยส่วนนี้อาจจะหายไปบ้างไม่มีปั่นก็ทานเป็นลูกๆอย่างเมื่อเช้าก็ทานมะเขือเทศไปประมาณสักสี่สิบลูก
โอ้โห มื้อเช้าเมื่อสักครู่เนี่ยสี่สิบลูกมะเขือเทศนะครับ
เมื่อเช้า อิ่มละ นั่นคือเบรคฟาสต์ของผมแล้วผมก็จะกลับมาที่ห้องผมจะมีนมถั่วเหลืองใส่งาดำใส่จมูกข้าวสาลีก็อีกหนึ่งแก้วก็อิ่มแล้วครับ
นะฮะ
เพราะฉะนั้นผมว่ายิ่งเราอายุเยอะขึ้นเนี่ย
อ๋อ ครับ
ทานของที่ดีมีประโยชน์กับร่างกายเนี่ยไม่ต้องทานเยอะ
อ่า
และสิ่งสำคัญคืออาหารอย่างเดียวไม่พอ อย่าลืมออกกำลังกายด้วย
อ่า
ผมออกกำลังกายทุกวัน
โอ้
ทุกวัน
นี่ฮะท่านรองผู้ว่าพลังผักตัวจริงเสียงจริงอีกด้านหนึ่งและที่จริงเนี่ยเรื่องมังสวิรัติเรื่องของสินค้าเกษตรต่างๆเนี่ยมันก็ช่วยเสริมสร้างภาพลักษณ์ประเทศชาติด้วยนะครับ
ครับ
อาจจะมาโปรโมทการท่องเที่ยวประเทศไทยอีกด้านหนึ่งก็ได้ใช่ไหมครับ
ตอนเนี้ยตอนนี้ผลไม้ไทยหลาย ๆ อย่างเนี่ยเข้าญี่ปุ่นได้แล้ว
ครับ
สมัยก่อนที่ผมอยู่โตเกียวเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีก่อนเนี่ย
ครับ
ผลไม้ไทยเข้าไม่ได้เลย มีเข้าได้อย่างเดียวคือคือทุเรียน
อ๋อ อ๋อ
ทุเรียนสมัยนั้นเข้าได้เพราะเขาดูแล้วว่าจะไม่มีเรื่องแมลงอะไรต่าง ๆ ที่ติดมาเนี่ยไปไปมีผลกระทบต่อเกษตรเขา แต่ปัจจุบันเนี่ยผลไม้ไทยหลาย ๆ อย่างเนี่ยเข้าญี่ปุ่นได้เลยมังคุดก็ได้แล้ว
อ๋อ
เอ่อผมว่าในอนาคตเนี่ย สินสินค้าเกษตรต่าง ๆ จะเข้ามาได้ แล้วคนญี่ปุ่นเองก็ชอบทานผลไม้อยู่แล้ว
ครับ ครับ
ไปเที่ยวเมืองไทยเนี่ยมีกลุ่มหนึ่งที่ไปเมืองไทยเพื่อไปทานผลไม้บ้านเราเลย เขาบอกว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นสวรรค์ของผลไม้เขาเขาเรียกเขาเรียกประเทศไทยว่า
อ๋อ ครับ
Paradise of Tropical Fruit
โอ
คือสวรรค์ข้องผลไม้เมืองร้อน
โอ้
เราเนี่ยใครๆก็รู้ว่าเมืองไทยเป็นสวรรค์ของของของเอ่อ การทานอาหาร
ครับ
สวรรค์ของผลไม้ ที่พักก็ราคาก็ยุติไม่อยากบอกบอกว่าถูกราคาเรา
ครับ
สมเหตุสมผล
ครับ
โรงแรมเราดีที่สุดในโลกอยู่ที่บ้านเรา แหล่งท่องเที่ยวเราสวยงามมีทะเลมีทุก
อ๋อ
ๆอย่างเพราะนั้นคิดว่า
เออ ครับ
ทำไมคนถึงไปเที่ยวเมืองไทยตั้งเกือบยี่สิบ ยี่สิบ กว่าล้านคน ก็เพราะเรามีพร้อมทุกอย่าง
ครับ
สิ่งสำคัญที่ ประเทศอื่นเนี่ยไม่มีก็คืออะไรรู้ไหมความเป็นมิตรไมตรีของคนไทย
ครับ
อันเนี้ยคะแนนเรานำโด่งทุกครั้งเลย มันเขาเรียกว่าเราเป็น
อ๋อ
land of smile เพราะฉะนั้นก็คนไทยก็ต้องรักษาภาพภาพลักษณ์ที่ดีอันนี้ไว้
อ๋อ และนี่ครับก็เป็นสาเหตุสำคัญที่สุดที่ทำให้พวกเรานะฮะโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเนี่ยต้องเดินทางมาที่ญี่ปุ่นอีกครั้งหนึ่ง
ครับ ครับผมครับ
ก็เพื่อจะมาบอกเขาว่าประเทศชาติของเราเนี่ยน่าอยู่น่าเที่ยวน่าพักผ่อนขนาดไหน
นั้นพวกคุณต้องไปเที่ยวกันนะ
ใช่ครับวันนี้ขอขอบคุณท่านรองประกิตมากครับท่านรองครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับรองครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ